โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี สื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ teacher จิราพรค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในหัวข้อเรื่องของแสงกับการเจริญเติบโตของพืชค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ เราไปรีวิวเนื้อหาจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากเรามาดูส่วนประกอบของอากาศกันก่อนเลยค่ะ อากาศนะคะจะประกอบด้วย 4 ส่วนด้วยกันค่ะ 1นะคะก็คือแก๊สไนโตรเจนค่ะ มีปริมาณ 78.08% ค่ะ รองลงมานะคะก็คือแก๊สออกซิเจนค่ะ มีปริมาณ 20.94% ค่ะ รองจากแก๊สออกซิเจนนะคะก็คือแก๊สอาร์กอนค่ะ มีปริมาณ 0.93% ค่ะ และก็ที่มีน้อยที่สุดในอากาศค่ะ ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ ซึ่งมีปริมาณ 0.04% ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอากาศกับการเจริญเติบโตของพืช และสิ่งที่พืชใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ มีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน 1 ก็คือออกซิเจน แล้วก็ 2 ค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ พืชนะคะจะหายใจตลอดเวลาค่ะ ทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะ กลางวันค่ะ พืชจะมีกระบวนการสังเคราะห์แสง ซึ่งกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะ ซึ่งจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เป็นวัตถุดิบ โดยที่พืชนะคะจะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะคะ เพื่อไปทำปฏิกิริยากับน้ำค่ะ ในกระบวนการสังเคราะห์แสงนี้นะคะ สิ่งที่พืชปล่อยออกมาหรือผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือออกซิเจนนั่นเองค่ะ ในเวลากลางคืนนะคะ พืชจะไม่มีการสังเคราะห์แสงค่ะ พืชจึงหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปนะคะ แล้วก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับกระบวนการสังเคราะห์แสง กระบวนการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารของพืชนะคะ พืชค่ะจะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะคะ เพื่อไปทำปฏิกิริยากับน้ำค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้นะคะ เราไป quiz เพื่อเป็นการทดสอบก่อนยังไงก่อนเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดคือปริมาณของออกซิเจนที่มีอยู่ในอากาศกไก่ 20.94% ขไข่ 78.08% คำตอบก็คือกไก่ค่ะ 20.94% ข้อที่ 2 แก๊สชนิดใดจำเป็นต่อกระบวนการสังเคราะห์แสงกไก่อาร์กอนขไข่คาร์บอนไดออกไซด์ คำตอบก็คือขอไข่ค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ ข้อที่ 3 กลางคืนพืชจะหายใจดูดแก๊สอะไรเข้าไปกอไก่ คาร์บอนไดออกไซด์ ขอไข่ ออกซิเจน คำตอบก็คือขอไข่ค่ะ ออกซิเจน วันนี้นะคะเราจะมาในเรื่องแสงกับการเจริญเติบโตของพืชค่ะ แสงสำคัญกับพืชอย่างไร แสงหรือซันไลท์นะคะ แสงสว่างเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อพืชอย่างมากค่ะ เพราะว่าพืชนะคะจะต้องใช้พลังงานจากแสงสว่างในการสังเคราะห์แสง ซึ่งจะได้แป้งและน้ำตาลมาใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูกระบวนการสังเคราะห์แสงกันเลยค่ะ ปัจจัยสำคัญของกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะ ซึ่งจะมีวัตถุดิบและสิ่งที่พืชจำเป็นต้องใช้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เป็นแก๊สที่เกิดจากการหายใจของพืชและก็สิ่งมีชีวิตต่างๆ และเกิดจากการเผาไหม้ของสาร และการย่อยสลายของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ ซึ่งแก๊สนี้นะคะจะเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารแก่พืช เพื่อนำไปสร้างเป็นแป้งและน้ำตาลค่ะ 2. น้ำ น้ำนะคะเป็นวัตถุดิบที่พืชดูดซึมมาจากดินค่ะ น้ำเป็นสารที่ให้ธาตุไฮโดรเจนแก่พืชค่ะ 3. แสงสว่าง แสงสว่างนะคะเป็นพลังงานที่มีบทบาทสำคัญค่ะต่อกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช ซึ่งถ้าหากขาดปัจจัยนี้ไปนะคะ พืชจะไม่สามารถสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารได้ค่ะ 4. คลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์นะคะจะเป็นสารสีเขียวที่มีในพืชค่ะ ทำหน้าที่ดูดพลังงานแสงสว่างนะคะ มาใช้ในกระบวนการสร้างอาหาร หรือการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ โดยใช้น้ำและก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะคะ เป็นวัตถุดิบมาผลิตคาร์โบไฮเดรตค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ teacher จะมีวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์แสงมาให้นักเรียนดูค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
การสังเคราะห์ด้วยแสง พีทเพนกวินรดน้ำต้นไม้เป็นประจำทุกวัน ต้นไม้ก็ต้องกินอาหารเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ว่าแต่ต้นไม้ไม่มีปาก แล้วต้นไม้กินอาหารด้วยวิธีใด พืชมีวิธีกินอาหารอยู่สองวิธีด้วยกัน วิธีแรกคือดูดซับสารอาหารผ่านทางราก และวิธีที่สองคือ กินอาหารผ่านทางใบ ด้วยการสร้างอาหารขึ้นเอง ซึ่งอาศัยแสงอาทิตย์ น้ำ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวช่วย พืชมีสารสีเขียวชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์ซึ่งพบมากบริเวณใบ คลอโรฟิลล์ทำหน้าที่ดูดซับพลังงานจากแสงอาทิตย์ และใช้น้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ เพื่อทำปฏิกิริยาเคมีได้เป็นน้ำตาลกลูโคส เราเรียกกระบวนการสร้างอาหารของพืชนี้ว่า การสังเคราะห์ด้วยแสง กรณีมีน้ำตาลกลูโคสจากการสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นปริมาณมากกว่าที่พืชต้องการจะใช้ พืชจะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินนั้น เก็บสะสมในรูปของแป้งตามส่วนต่างๆ เช่น ราก ใบ ผล เมล็ด หรือลำต้น สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างสำหรับการสังเคราะห์ด้วยแสงคือ คลอโรฟิลล์สามารถดูดซับพลังงานจากแสงสีม่วง น้ำเงิน หรือแดงได้ดี แต่กลับดูดซับพลังงานจากแสงสีเขียวได้น้อยที่สุด แสงสีเขียวจึงเป็นสีที่สะท้อนกลับเข้าตาเรามากที่สุด นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมองเห็นใบไม้เป็นสีเขียวนั่นเอง สิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ไม่ได้มีเพียงเฉพาะแค่พืชเท่านั้น แบคทีเรียและสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอีกหลายชนิด ก็สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เช่นกัน หลังจากต้นไม้ของพีทผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ก็ได้คายแก๊สออกซิเจนกลับคืนสู่แวดล้อม แถมยังมีผลอร่อยๆไว้ให้กินอีกด้วย
หลังจากที่เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสง ก็คือน้ำตาลกลูโคสและก็แก๊สออกซิเจนค่ะ น้ำตาลกลูโคสที่สังเคราะห์ได้นี้นะคะ บางส่วนถูกนำไปใช้ในกระบวนการหายใจของพืช เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานต่อไปค่ะ น้ำตาลบางส่วนนะคะ จะถูกเปลี่ยนไปเป็นแป้งทันทีค่ะ และพืชจะเก็บสะสมไว้ที่ใบรากและก็ลำต้นค่ะ ส่วนแก๊สออกซิเจนนะคะ จะถูกนำไปใช้ในกระบวนการหายใจของพืชค่ะ ซึ่งเมื่อแก๊สออกซิเจนนะคะ รวมกับอาหาร จะเปลี่ยนเป็นพลังงานให้แก่เซลล์พืชค่ะ เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายในเซลล์ค่ะ ส่วนแก๊สออกซิเจนนะคะ ที่มากเกินความต้องการของพืชนะคะ พืชก็จะคายออกมาทางใบค่ะ ออกซิเจนส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์แก่มนุษย์และสัตว์ค่ะ ความสำคัญของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่มีต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม 1. ช่วยเพิ่มแก๊สออกซิเจนให้สิ่งแวดล้อม เพราะว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ จะต้องใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจค่ะ 2. ช่วยลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในสภาพแวดล้อม 3. เป็นที่เก็บสะสมพลังงานในรูปแบบของแป้งในเนื้อเยื่อพืช เมื่อคนหรือสัตว์กินพืชเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้มีพลังงานไปใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ 4. เนื่องจากพืชนะคะเป็นผู้ผลิตอาหารชั้นที่ 1 ในระบบนิเวศ การสร้างอาหารก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานในระดับต่างๆ ในระบบนิเวศค่ะ และทำให้เกิดสมดุลของระบบนิเวศขึ้นค่ะ หลังจากที่เราจบเนื้อหากันแล้วนะคะ เราไปทำคำถามชวนคิดกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 แสงเป็นสิ่งสำคัญในกระบวนการใดกอไก่กระบวนการสังเคราะห์แสง ขอไข่กระบวนการสังเคราะห์อากาศ คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ กระบวนการสังเคราะห์แสง ข้อที่ 2 อะไรคือตัวดูดซับแสงอาทิตย์กอไก่คลอโรฟิลล์ขอไข่ราก คำตอบก็คือคลอโรฟิลล์ค่ะ ข้อที่ 3 คลอโรฟิลล์เป็นสารที่มีสีอะไรกอไก่สีเขียวขอไข่สีฟ้า คำตอบก็คือกอไก่สีเขียวค่ะ ข้อที่ 4 ข้อใดกล่าวถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสังเคราะห์แสงกอไก่ปุ๋ยคาร์บอนไดออกไซด์ขอไข่ออกซิเจนน้ำตาลกลูโคส คำตอบก็คือขอไข่ค่ะออกซิเจนแล้วก็น้ำตาลกลูโคสค่ะ วันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบเนื้อหาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เรามาเจอกันอีกครั้งค่ะในวันพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ